สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านวันนี้ก็มาเจอกันอีกหนึ่งครั้งนะคะ กับดิฉันครูหมอดูตาทิพย์พลังตัวเลขพญานาคราชนะคะ Ami ค่ะสำหรับในคลิปนี้ค่ะก็เป็นการดูดวงชะตาของชาวราศีกุมภ์นะคะ ระหว่างวันที่ 1 จนถึงวันที่ 14 พฤศจิกายนนะคะ จะมุ่งเน้นดูดวงดาวที่เดินระหว่างนะคะ 1 จนถึง 14 เป็นหลักเลยนะคะ ซึ่งช่วงระหว่างนี้ค่ะก็มีดาวที่เดินอยู่นะคะ ประมาณอยู่ด้วยกัน 3 ดวงค่ะนะคะ หลังจากวันที่ 14 ไปแล้วก็จะมีดาวอีกกลุ่มหนึ่งมีการเคลื่อนไหวนะคะ ซึ่งอาจารย์จะไปอ่านในช่วงของนะคะ ในช่วงของวันที่ 15 อีก 1 รอบค่ะสำหรับในคลิปนี้ค่ะ ก็จะมุ่งเน้นดูพลังงานระยะสั้นๆเป็นหลักเลยค่ะไพ่ยิปซีก็ดีตัวเลขก็ดีค่ะ ในช่วงนี้นะคะ ดาวที่มีอิทธิพลอย่างมากเลยก็คือดาวราหูซึ่งเดินตั้งแต่เดือนที่แล้วนะคะ จนถึงเดือนนี้และตลอดจนสิ้นปีนี้เลยนะคะ ส่งผลต่อทุกราศีใน 12 ราศีจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นะคะ ซึ่งการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้นะคะ แต่ละราศีก็จะแตกต่างกันไปค่ะนะคะ และในแต่ละราศีนะคะ คนที่เกิดราศีกุมภ์เหมือนกันดวงชะตาก็จะแตกต่างกัน เพราะแต่ละราศีแต่ละวันเกิดก็จะมีวันเดือนปีเกิดที่แตกต่างกันก็ส่งผลต่อชีวิตที่แตกต่างกันเช่นเดียวกันนะคะ และนอกจากนี้ค่ะนะคะ แต่ละคนก็อยู่ที่พลังบุญพลังงานที่เราสร้างไว้ บุญคือพลังงานอย่างหนึ่ง ความคิดเราก็คือพลังงาน ความรู้สึกก็คือพลังงาน นี่คือวิทยาศาสตร์เลย จึงสร้างความแตกต่างให้กับนะคะ นักดูดวงชะตานะคะ โดยเฉพาะใครที่ชอบดูดวงชะตาให้เราเข้าใจกฎธรรมชาติกฎวิทยาศาสตร์ไว้ค่ะสำหรับในคลิปนี้นะคะ จะดูด้วยกัน2อย่างคือไพ่ยิปซีกับตัวเลขนะคะ นะคะ โดยดาวที่เดินนะคะ มีดาวตั้งแต่ราหูเลยเดือนที่แล้วจนถึงเดือนนี้ราหูนะคะ ดาวอาทิตย์ ดาวอังคาร ดาวพระพุธค่ะนะคะ และมีดาวพระอาทิตย์เดินนะคะ เดินด้วยเช่นเดียวกันนะคะ รวมถึงนะคะ ดาวจันทร์ค่ะ ดาวพระเกตุโอ้โห หลากหลายดาวเลยที่เดินนะคะ ในช่วงเดือนนี้ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูการพยากรณ์กันค่ะ ในส่วนของพลังตัวเลขจะให้โชคให้ลาภให้ผลอะไรกับชาวราศีกุมภ์บ้าง อันดับแรกเรามาดูพลังของไพ่ยิปซีกันก่อนเลยค่ะนะคะ ไพ่ยิปซีนะคะ ดูด้วยกัน 7 ใบนะคะ 7 ใบเป็นหลักเลยค่ะนะคะมาเริ่มดูไพ่ยิปซี 7 ใบค่ะ ส่งผลด้านอะไรต่อชะตาชีวิตนะคะ ของชาวราศีกุมภ์บ้างนะคะ มาดูด้วยกันไพ่ 7 ใบก่อนเลยนะคะ ไพ่ 7 ใบนะคะ ชะตาชีวิตของชาวราศีกุมค่ะขึ้นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ให้หมั่นสวดมนต์ไหว้พระนะคะหมั่นทำบุญค่ะทำบุญที่ดีที่สุดคืออะไรคือการมีสติอยู่กับปัจจุบันเราจะไม่ประมาทในชีวิตทำไมทุกศาสนาสอนเรื่องการภาวนาจิตสวดมนต์ไหว้พระนะคะเพราะมันเป็นสิ่งที่ดีต่อตัวเราเองฉะนั้นไพ่ตัวตนของคุณค่ะจิตวิญญาณของคุณนะคะของชาวราศีกุมค่ะขึ้นเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะหมายความว่าช่วงจังหวะนี้เป็นจังหวะของการเรียนรู้ศึกษาหาข้อมูลวิชาใหม่ๆค่ะนะคะเพื่อให้เรายิ่งมีความรู้มากเท่าไหร่วิชาความรู้นั่นแหละจะขยายเงินในกระเป๋าให้กับเราค่ะใครเป็นนักธุรกิจการค้าการขายค่ะช่วงนี้มีเกณฑ์ของการเรียนรู้การศึกษาโอกาสใหม่สิ่งใหม่ๆกำลังจะเกิดขึ้นนะคะไพ่แห่งนะคะเทพเจ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใบนี้ค่ะสื่อถึงด้านจิตวิญญาณนะคะสื่อถึงแห่งการเรียนรู้วิชาการนะคะและนะคะไอเดียความคิดสร้างสรรค์นะคะความรู้ของคุณเนี่ยแหละจะทำให้เกิดนะคะสิ่งดีๆเกิดขึ้นค่ะมาดูในเรื่องของการเงินกันบ้างค่ะการเงินพระราชนีนั่งอยู่บนบัลลังก์เงินจะเข้ามาจากงานของคุณมาจากความสามารถที่คุณเหน็ดเหนื่อยมาตลอดทั้งปีค่ะรอรับผลลัพธ์กันได้เลยค่ะนะคะใครเป็นนักธุรกิจการค้าการขายเดือนนี้เป็นเดือนแห่งการทำกำไรของคุณเลยสำหรับใครเป็นนักลงทุนเดือนนี้เริ่มจะเห็นเม็ดเงินเข้ามาเริ่มที่จะลงทุนได้เห็นได้จากตลาดภาพใหญ่ของตลาดค่ะจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นะคะกำไรผลตอบแทนกำลังจะเข้ามาหาคุณแล้วนะคะใครเป็นนะคะลูกจ้างข้าราชการค่ะมีเกณฑ์จะได้รับเงินก้อนเงินตกหล่นเงินพิเศษต่างๆค่ะนะคะนี่ก็คือเรื่องของการเงินค่ะมาดูในส่วนของมิตรสหายเพื่อนฝูงสังคมบ้างช่วงนี้เป็นยังไงอย่าเครียดนักเนาะช่วงนี้อาจจะมีหลายเรื่องราวทำให้คุณวิตกกังวลเครียดกังวลกับการทำงานเพื่อนบ้างนะคะสิ่งนู้นสิ่งนี้บ้างช่วงนี้อาจจะยุ่งหน่อยทำให้คุณคิดมากนะคะอย่าไปคิดมากค่ะนะคะคิดบวกไว้มันก็จะมีแต่สิ่งดีๆเกิดขึ้นนะคะฉะนั้นเวลาทำงานค่ะ ไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงนะคะบุคคลที่จะเกี่ยวข้องกับคุณค่ะก็มีทั้งคนหลากหลายพลังงานค่ะพลังไพ่เนี่ยบ่งบอกถึงการทำงานของคุณค่ะคุณจะเจอคนเนี่ยหลากหลายผู้คนเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะฉะนั้นให้คุณใจเย็นไว้คุณอาจจะเจอคู่แข่งคุณอาจจะเจอคนนะคะที่นะคะใจร้อนอารมณ์ร้อนคุณอย่าไปร้อนไปพร้อมกับเขาให้จะตั้งสติไว้ค่ะใจเย็นแล้วทุกสิ่งทุกอย่างก็จะราบรื่นทำงานก็จะประสบความสำเร็จได้ไวขึ้นมาดูในเรื่องของบุตรบริวารบ้างช่วงนี้บุตรบริวารเป็นยังไงเป็นไพ่แบบนี้ค่ะนะคะมักจะมีคุณจะมีรายจ่ายไปกับการดูแลบุตรบริวารหรือเข้าไปช่วยอุปถัมภ์บุตรบริวารเงินคุณอาจจะมีไหลไปนะคะแต่ไม่ต้องห่วงค่ะเงินไม่ขาดมือค่ะนะคะไหลออกก็มีไหลเข้าเสมอค่ะนะคะและไพ่ใบนี้ค่ะยังบ่งบอกถึงอะไรบริวารของคุณใครเป็นนักธุรกิจการค้าการขายบริวารจะนำพาช่วยให้มีเงินไหลเข้าอย่างต่อเนื่องนะคะมาดูในส่วนเจ้าที่เจ้าทางบ้างขึ้นสิ่ง ขึ้นนะคะเทวดาเป่าปีค่ะอาจจะเป็นจังหวะดีที่คุณอาจจะรื้อฟื้นบ้านของคุณปรับฮวงจุ้ยทำอะไรใหม่ๆนะคะต้อนรับปีใหม่ในปีหน้าค่ะเพื่อเปิดประตูทางไหลของเงินค่ะนะคะปีนี้จะเป็นปีแห่งการเปลี่ยนแปลงจนถึงปีหน้าค่ะจะมีแต่สิ่งดีๆเกิดขึ้นฉะนั้นทำบุญสวดมนต์ไหว้พระค่ะและจัดฮวงจุ้ยใหม่ทำความสะอาดในบ้านนะคะและ นะคะจะมีแต่สิ่งดีๆเกิดขึ้นค่ะเจ้าที่เจ้าทางจะทำให้คุณได้รับแต่สิ่งดีๆเกิดขึ้นนะคะเราเชื่อด้านดีๆเราก็จะดึงดูดแต่สิ่งดีๆเข้ามาค่ะมาดูในเรื่องของความรักความสัมพันธ์บ้างค่ะความรักความสัมพันธ์เป็นอย่างไรนะคะใครโสดอยู่ความรักความสัมพันธ์จะเจอคนทางไกลค่ะไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงคนที่อยู่ทางไกลค่ะนะคุณอาจจะเจอความรักผ่านออนไลน์ เจอความรักต่างประเทศต่างภาษาทางไกลเป็นช่วงของการเรียนรู้นะคะเป็นการค่อยๆพัฒนาความสัมพันธ์ค่ะสำหรับใครที่กำลังศึกษาอยู่หรือโสดค่ะความรักครั้งนี้ค่ะเป็นความรักที่มีความก้าวหน้าชัดเจนมากขึ้นกว่าครั้งก่อนๆสำหรับใครที่โสดสำหรับคนที่มีความรักอยู่แล้วเป็นยังไงความรักถึงขั้นวางแผนขั้นแต่งงานมีครอบครัวด้วยกันค่ะฉะนั้นใครที่มีแฟนแล้วความรักดีไหมก้าวหน้าดีค่ะเขารักเราดีพากันมองอนาคตด้วยกันค่ะเหมือนไพ่ไม้ที่มองอนาคตฉะนั้นความรักของคุณทั้งสองก้าวหน้าถึงขั้นแต่งงานกันเลยสำหรับใครที่แต่งงานอยู่แล้วมีครอบครัวอยู่แล้วความรักรุ่งเรืองค่ะมีแต่สิ่งดีๆเกิดขึ้นนะคะมาดูในเรื่องของการงานบ้างการงานนะคะช่วงนี้งานขึ้นไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงอะไรงานช่วงนี้ค่ะมีเกณฑ์ที่เป็นช่วงของการขยายค่ะการเติบโตกับความก้าวหน้าค่ะใครเป็นนักธุรกิจการค้าการขายช่วงนี้จะเป็นช่วงของการเดินทางคุณอาจจะมีการขยายกิจการนะคะหรือนะคะมีการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆโอกาสใหม่ความก้าวหน้าการเดินทางขยายบางครั้งอาจจะขยายไปถึงทั่วโลกต่างประเทศทางไกลบางคนอาจจะได้เดินทางไปต่างประเทศเลยทั่วโลกเลยนะคะนี่ก็คือเรื่องของการงานบางครั้งค่ะไพ่ใบนี้ยังบ่งบอกถึงการเดินทางในการทำงานคุณด้วยคุณอาจจะต้องเดินทางไปเกี่ยวข้องกับผู้คนหลากหลายผู้คนค่ะในช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีคุณก็เดินทางไปด้วยคุณก็เที่ยวไปด้วยได้เช่นเดียวกันค่ะสำหรับใครที่เป็นนักธุรกิจการค้าการขายนะคะส่วนใครเป็นนักลงทุนค่ะช่วงนี้ค่ะนะคะมีเกณฑ์ที่คุณอาจจะได้วางแผนวิเคราะห์ใหม่ทำสิ่งใหม่นะคะเพราะไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงความสำเร็จในอนาคตของคุณความก้าวหน้าในอนาคตของคุณค่ะนี่ก็คือในส่วนของไพ่ค่ะมาดูในส่วนของไพ่สรุปบ้างใครเจอปัญหาวิกฤตชีวิตที่ผ่านมากำลังจะได้รับการแก้ไขเหมือนนะคะภาระที่คุณแบกอยู่กำลังได้รับการแก้ไขกำลังที่จะฝ่าฟันไปสู่จุดหมายปลายทางฉะนั้นใครรอคอยอะไรอยู่เจอปัญหาอยู่นะคะปีนี้ค่ะมันจะท้องฟ้าเปิดแก้ไขได้ทุกสิ่งทุกอย่างจะค่อยๆคลี่คลายและแก้ไขได้นะคะนี่ก็คือในส่วนของไพ่ยิปซีค่ะฉะนั้นให้หมั่นสวดมนต์ไหว้พระทำบุญค่ะ ทำบุญทำทานค่ะมันจะเป็นสิ่งที่ดีต่อดวงชะตาค่ะมาดูในส่วนของดาวบ้างค่ะดาวที่เดินตั้งแต่เดือนที่แล้วราหูเดินและดาวอาทิตย์เดินค่ะในเดือนนี้มีดาวที่ย้ายอีกดาวพระเกตย้ายไปอยู่ในภพพันธุนะคะ ภพพันธุคือภพแห่งญาติพี่น้องรวมถึงโอกาสใหม่สิ่งใหม่ๆการเปลี่ยนแปลงด้วยนะคะ ดาวพระเกตหมายถึงอะไรความอุดมสมบูรณ์ความก้าวหน้านะคะบุญเก่านะคะบุญเก่าเกื้อหนุนนะคะรวมถึงนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยบารมีเก่าของคุณค่ะชาวราศีกุมภ์นะคะฉะนั้นไปตกในครอบครัวญาติพี่น้องด้วยส่งผลเรื่องอะไรการเงินความสำเร็จการอุปถัมภ์ค่ะเพราะตกอยู่ในดาวพระศุกร์ความอุดมสมบูรณ์ด้วยบวกกันกับดาวพระเกตรวมกันแล้วนะคะเฉลียวฉลาดนะคะการหัวการค้าทำอะไรประสบความสำเร็จฉะนั้นนะคะดาวการเงินฉะนั้นดาวนี้นะคะทั้งการเงินบวกกับพระเกตจะประสบความสำเร็จสำหรับชาวราศีกุมภ์คุณมีเกณฑ์ค่ะที่จะค้าขายประสบความสำเร็จสำหรับใครที่ค้าขายมีเกณฑ์เดินทางไกลขยายกิจการไปทั่วโลกนะคะไปต่างประเทศนะคะแล้วจะประสบความสำเร็จโดยเฉพาะงานของคุณค่ะที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับทางไกลต่างถิ่นแดนหรือต่างประเทศจะประสบความสำเร็จรุ่งเรืองเป็นอย่างมากเลยนี่คือดาวที่เดินและส่งผลค่ะนะคะสำหรับชาวราศีกุมเนี่ยมีดาวประจำตัวคือดาวราหูอยู่แล้วค่ะซึ่งราหูกุมอยู่ในชะตาอีกบวกกับดาวราหูตอนนี้ค่ะตกอยู่ในภพกดุมะคือดาวแห่งการเงินค่ะเพราะนั้นคุณมีเกณฑ์จะรับเงินก้อนใหญ่ด้วยจากทางไกลจากต่างประเทศจากนะคะผู้คนต่างถิ่นค่ะฉะนั้นมีเกณฑ์ทำกำไรได้จากทางไกลจากต่างประเทศจากต่างถิ่นก้อนใหญ่นะคะนี่ก็คืออิทธิพลของดาวราหูมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในชะตาชีวิตของชาวราศี ตุลนะคะฉะนั้นชะตาของคุณค่ะนะคะมีดาวเสาร์กุมอยู่ด้วยค่ะนั่นหมายความว่านะคะคุณเนี่ยอะไรเป็นระบบระเบียบค่ะวางแผนให้ชัดเจนค่ะจะประสบความสำเร็จค่อนข้างสูงเลยมีเกณฑ์ได้รับทรัพย์สินมีเกณฑ์ได้รับอสังหาริมทรัพย์รถบ้านค่ะนะคะนี่คือดวงชะตาของชาวราศีกุมภ์นะคะ ธุรกิจการค้าการขายนะคะ นะคะโดยเฉพาะนะคะการเจรจาต่อรองใดๆจะประสบความสำเร็จราบรื่นเนื่องจากมีดาวพระพุธค่ะนะคะเดินนะคะย้ายนะคะย้ายมาตกอยู่กุมลัคนานะคะ อยู่ในภพกรรมะคือการงานของชาวราศีกุมภ์ค่ะส่งผลด้านอะไรเรื่องของการงานเจรจาต่อรองอะไรประสบความสำเร็จนะคะ การสื่อสารอะไรจะสำเร็จลุล่วงโดยเฉพาะใครที่ทำงานเกี่ยวกับเทคโนโลยีออนไลน์การสื่อสารจะประสบความสำเร็จมากเป็นพิเศษเพราะอะไรมันสอดคล้องดาวนะคะนอกจากนี้ค่ะกัมมะยังมีดาว ดาวจันทร์อยู่ด้วยค่ะนะคะมีดาวจันทร์เป็นดาวแห่งมหาเสน่ห์ด้วยนะคะก็ทำให้พูดจาอะไรคนก็รักคนก็ชอบค่ะนะคะนอกจากนี้ก็มีดาวอังคารด้วยขยันแล้วรวยขยันแล้วประสบความสำเร็จฉะนั้นคุณอยู่นิ่งไม่ได้คุณต้องลุยค่ะต้องลงมือทำอะไรเป็นระบบเป็นแผนค่ะและลุยจะประสบความสำเร็จค่ะนะคะอย่าท้อถอยก่อนค่ะลงมือทำและลุยจะประสบความสำเร็จค่ะนี่ก็คือในเรื่องของการงานนอกจากนี้ค่ะการงานเนี่ยมีดาวพระพฤหัสเล็งมาที่การงานของคุณค่ะดาวพฤหัสตกราชาโชคส่งผลด้านอะไรการงานนะในเดือนนี้จะรุ่งโรจน์เป็นพิเศษนะคะการงานของคุณค่ะมันจะเหมือนท้องฟ้าเปิดโอกาสใหม่สิ่งใหม่ๆกำลังจะเกิดขึ้นใครที่ว่างงานก็มีเกณฑ์เริ่มต้นสิ่งใหม่ใครที่อยากจะเปลี่ยนงานช่วงนี้ก็มีเกณฑ์ได้รับข่าวดีเรื่องงานใหม่เนื่องจากอิทธิพลของดาวพฤหัสที่ตกราชาโชคก็นำพาให้ได้รับข่าวดีงานใหม่สิ่งใหม่ๆโอกาสใหม่เรื่องของการงานค่ะนอกจากนี้งานแล้วยังไปเกี่ยวข้องกับอะไรอีกนะคะมีสุภะนะคะมีดาวพระเกตุดาวอาทิตย์เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนั่นหมายความว่าดาวอาทิตย์ชื่อเสียงเกียรติยศอำนาจผู้หลักผู้ใหญ่อุปถัมภ์ค่ะทำงานเป็นลูกจ้างข้าราชการมีเกณฑ์เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งผู้หลักผู้ใหญ่อุปถัมภ์นะคะฉะนั้นคุณขยันแล้วผู้ใหญ่เห็นผลงานคุณขยันแล้วเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะนี่คืออิทธิพลของดาวนะคะฉะนั้นเนี่ย ตำแหน่งมางานดีเงินก็มาค่ะเพราะตกสุภะ ตกโชคลาภอยู่ด้วยฉะนั้นการเงินคุณจะเข้ามาจากอะไรอำนาจชื่อเสียงเกียรติยศผู้คนอุปถัมภ์ยศตำแหน่งนะคะและก็โอกาสใหม่สิ่งใหม่ๆขยายกิจการค่ะเพราะดาวอาทิตย์หมายถึงการขยายการเริ่มต้นใหม่การเติบโตความก้าวหน้านะคะค่ะนะคะเรื่องการเงินคุณนะคะตกอยู่ในลาภะค่ะ ซึ่งเป็นดาวพฤหัสฉะนั้นการเงินในเดือนนี้ค่ะจะแจ่มแจ้งมีเกณฑ์รับเงินก้อนมีเกณฑ์ได้รับเงินลาภลอย เสี่ยงโชคนะคะเสี่ยงโชคในเดือนนี้ตลอดทั้งเดือนเลยนะคะเพราะดาวพฤหัสเนี่ยอยู่ตลอดทั้งเดือนเลยไม่ได้เดินไปไหนนะคะฉะนั้นส่งผลด้านโชคลาภตลอดทั้งเดือนใครนะคะรอคอยโชคลาภรอคอยการเสี่ยงโชคมีเกณฑ์ได้รับข่าวดีเรื่องลาภลอยเกิดขึ้นนะคะนี่ก็คืออิทธิพลของดาวเรื่องของการเงินนะคะโชคลาภค่ะเพราะราหูค่ะนะคะส่งผลด้านการเงินนะคะยังไงก็แล้วแต่มีด้านดีก็ย่อมมีด้านบวกนะคะมีด้านดีมันย่อมเกิดด้านบวกและมันก็ย่อมมีด้านลบด้วยฉะนั้นข้อหนึ่งต้องระวังราหูค่ะราหูจะมีด้านดีและก็มีด้านลบอยู่ด้วยของราหูคืออะไรราหูมักจะเปย์สายเปย์ค่ะฉะนั้นเงินหามาง่ายมากเลยมันก็จะมีรอยรั่วออกนะคะฉะนั้นก็ให้วางแผนไว้ล่วงหน้าเลยค่ะอุดรอยรั่วค่ะนะคะเนื่องจากชาวราศีกุมมี นะคะ มีนะคะ ดาวประจำนะคะก็คือดาวราหูอยู่ด้วยก็ไปสังเกตมักจะเป็นคนชอบช่วยเหลือคนมักจะเป็นคนชอบใช้จ่ายนะคะใช้จ่ายนะคะสิ่งนู้นสิ่งนี้หรือตามใจตัวเองค่ะนะคะตรงนี้เนี่ยแหละบางครั้งก็ทำให้เราเกิดสภาวะนะคะเงินช็อตเงินขาดได้เพราะสายเปย์ค่ะสายอุปถัมภ์คนค่ะนะคะบางทีเป็นถ้าคุณเป็นผู้ชายเนี่ยบางครั้งคุณเอาไปช่วยเหลือคนนั้นคนนี้ค่ะอุปถัมภ์หรือเชื่อคนง่ายตรงนี้ต้องระวังนะคะด้วยอิทธิพลของดาวเนี่ยมันจะส่งผลเป็นพิเศษเลยเชื่อคนง่ายนะคะหรือเปย์ง่ายนะคะ นะคะตามใจตัวเองนั่นเองนะคะฉะนั้นตรงนี้จุดที่ต้องระวังเพราะอาจจะทำให้คุณหาเงินรายได้เข้ามาแล้วไหลออกนะคะตรงนี้ก็ต้องระวังกันนะคะมาดูต่อค่ะสิ่งที่ต้องระวังต่อมาคือดาวอาทิตย์ค่ะดาวอาทิตย์มีด้านบวกคือนะด้านบวกโอกาสใหม่สิ่งใหม่ๆกำลังจะเกิดขึ้นกับดวงชะตาแต่ด้านที่ต้องระวังด้วยอิทธิพลของอาทิตย์คือความร้อนฉะนั้นมันจะมาพร้อมกับความเร็ว ความร้อนค่ะฉะนั้นเราชาวราศีกุมให้ระวังอารมณ์ร้อนอารมณ์ฉุนเฉียวหงุดหงิดง่ายตรงนี้ค่ะความเร็วเร่งรีบตรงนี้ต้องระวังโดยเฉพาะใครที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับเอกสารนิติกรรมสัญญาต่างๆค่ะให้ตรวจทานเอกสารดีๆค่ะเพื่อป้องกันความผิดพลาดด้านเอกสารค่ะนี่คือข้อที่ต้องระวังนะคะมาดูข้อที่ต้องระวังอีกหนึ่งข้อดาวพระเสาร์ตกวินาศนั่นหมายความว่านะคะและเล็งไปที่ดาวจันทร์ค่ะดาวจันทร์คือดาวเจ้ามหาเสน่ห์ดาวเจ้ามหาเสน่ห์ผู้หลักผู้ใหญ่อุปถัมภ์ค่ะนะคะฉะนั้นเนี่ยข้อที่ต้องระวังคืออะไรนะคะ การแบบเปลี่ยนใจง่ายทำอะไรไปสักระยะหนึ่งก็เปลี่ยนใจบางทีโชคลาภกำลังจะมาหาคุณแล้วแต่คุณเปลี่ยนใจซะก่อนคุณยกเลิกมันก่อนค่ะตรงนี้ก็ระวังให้หมั่นสวดมนต์ไหว้พระไว้หนักแน่นไว้ค่ะนะคะทำแผนงานธุรกิจไว้อย่างดีเลยนะคะ มันก็อาจจะยกเลิกได้ฉะนั้นให้เราตั้งสติไว้เราจะยกเลิกเราก็ต้องมีเหตุมีผลค่ะนะคะนี่คืออิทธิพลของดาวพระเสาร์นอกจากนี้ค่ะดาวพระเสาร์เนี่ยยังมีข้อที่ต้องระวังคืออะไรคิดมากวิตกกังวลค่ะมันตกวินาศนะคะและก็เล็งไปที่ดาวจันทร์ด้วยฉะนั้นจะส่งผลในเรื่องของการโลเลการคิดมากการนะคะกังวลค่ะตรงนี้ก็ต้องระวังนะคะในช่วงระหว่างนี้ค่ะนะคะนี่ก็คือสำหรับดวงชะตาของชาวราศีกุมภ์ในเดือนพฤศจิกาในช่วงวันที่1จนถึง14นะคะพฤศจิกานะคะซึ่งอาจารย์จะดูแค่14วันเองนะคะหลังจากนั้นจะดูครึ่งหลังค่ะเพราะช่วงตั้งแต่15จะมีดาวเดินค่อนข้างเยอะเลยนะคะมันเป็นรอบนะคะดาวแบบนี้มันจะเดินทุกเดือนเลยนะคะซึ่งใครนะคะชอบดูทุกเดือนก็สามารถมาดูได้เราจะได้วางแผนได้นะคะสำหรับการพยากรณ์นะคะก็จะมุ่งเน้นดาวที่เดินเป็นหลักเลยนะคะแต่ถ้าต้องการเจาะดวงชะตาของแต่ละท่านนะคะซึ่งจะต้องมีวันเดือนปีเกิดโดยเฉพาะเลยซึ่งเวลาดูวันเดือนปีเกิดนะคะ ครบดาวก็จะแตกต่างกันไปนะคะ เพราะดาวที่ดูพยากรณ์ลักษณะแบบนี้มันเป็นการดูดาวจรแบบทั่วไปไม่ได้เจาะวันเดือนปีเกิดนะคะ นี่ก็คือสำหรับชาวราศีกุมค่ะนะคะจุดเด่นนะคะคือไอเดียความคิดสร้างสรรค์ฉลาดทางอารมณ์ค่ะโอกาสใหม่สิ่งใหม่ๆการเปลี่ยนแปลงด้านดีๆเงินก้อนค่ะนี่คือด้านดีนะคะเงินก้อนการลงทุนเริ่มเห็นเม็ดเงินค่ะนะคะมีการเปลี่ยนแปลงรายได้มาจากทางไกลต่างประเทศรุ่งเรืองจากทางไกลรุ่งเรืองจากต่างประเทศค่ะมีเกณฑ์อพยพหรือไปอาศัยอยู่ต่างประเทศนะคะสำหรับใครที่มีความรักค่ะจะมีเกณฑ์เจอคู่รักต่างประเทศหรือเจอกันผ่านสื่อสารออนไลน์ค่ะสำหรับใครที่มีความรักอยู่แล้วค่ะความรักนะคะมีเกณฑ์ที่จะ move ขยายหรือเปลี่ยนแปลงนะคะคุณอาจจะชวนกันเปลี่ยนที่อยู่อาศัยหรือไปอยู่ที่อื่นหรือย้ายกันไปอยู่ต่างประเทศก็ได้นะคะบางคนไม่ได้ไปไหนเลยความรักช่วงนี้อาจจะมีแผนสิ่งใหม่ๆที่อาจจะทำร่วมกับสามีภรรยาหรือตกลงสิ่งใหม่ๆร่วมกันนะคะอาจจะเป็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลงสิ่งดีๆที่คุณทั้งสองอาจจะมาคิดร่วมกันค่ะที่อยากจะเปลี่ยนแปลงเพราะนี่คืออิทธิพลของราหูแต่ยังไงก็แล้วแต่ให้ใจเย็นๆหากมีการคุยกันตกลงกันเรื่องสิ่งใหม่ๆนะคะให้ใจเย็นๆไว้ก่อนนะคะเพราะอิทธิพลของดาวอาทิตย์มันมีส่งผลด้วยนั่นเองนะคะนี่ก็คือสำหรับในช่วงเดือนนี้ค่ะของชาวราศีกุมค่ะนะคะใครสนใจอยากดูดวงชะตาเจาะลึกพิเศษส่วนตัวก็สามารถติดต่อผ่าน LINE มาได้นะคะนอกจากนี้ค่ะอาจารย์ก็มีคอร์สออนไลน์ค่ะใครสนใจอยากเป็นนักพยากรณ์เหมือนอาจารย์นะคะในการเป็นนักพยากรณ์ในยุคนี้ค่ะทำงานผ่านออนไลน์คุณอยู่ที่ไหนคุณก็สามารถดูดวงนะคะไปทั่วโลกได้เลยอย่างที่อาจารย์นะคะตอนนี้อาจารย์อาศัยอยู่ในอเมริกาค่ะอาจารย์ดูดวงลูกค้าของอาจารย์ส่วนใหญ่ค่ะทั่วโลก ประเทศไทยเนี่ย 70% ค่ะและทุกคนก็สามารถที่จะ ทำงานที่ไหนก็ได้ค่ะก็สามารถมีลูกค้าทั่วโลกได้เช่นเดียวกันค่ะในคอร์สออนไลน์ค่ะอาจารย์มีคอร์สไพ่ยิปซีกับตัวเลขค่ะทั้ง2คอร์สนี้ค่ะจะสอนวิธีการทำงานออนไลน์ด้วยค่ะและสอนเทคนิคพิเศษเพื่อให้จำนะคะจำไพ่ยิปซีก็ดีตัวเลขก็ดีให้คุณสามารถไปประกอบอาชีพได้อย่างไวเลยนะคะโดยใน1เดือนค่ะถ้าเกิดคุณทำตามสูตรที่อาจารย์บอกไว้คุณสามารถที่จะจบหลักสูตรภายใน1เดือนและก็ไปทำงานได้เลยใครสนใจนะคะเพราะในยุคนี้รายได้เนี่ยมีหลายช่องทางมากเลยรายได้ช่องทางแรกการเป็นนักพยากรณ์เป็นหมอดูเลยช่องที่2ทำช่อง YouTube Facebook TikTok ออนไลน์โซเชียลมีเดียต่างๆค่ะคุณสามารถสร้างรายได้ Passive Income แบบอะไรค่าโฆษณาค่ะนะคะอย่างที่อาจารย์ทำคลิปแบบนี้ มีรายได้ค่าโฆษณาทุกเดือนเลยและคุณก็สามารถนำเงินตัวนี้ไปต่อยอดไปลงทุนไปทำอย่างอื่นให้เงินทำงานแทนคุณได้อีกด้วยค่ะนะคะนี่คือรายได้ช่องทางที่2ค่ะรายได้ช่องทางที่ ช่องทางที่3ค่ะการสอนคนค่ะนะคะและก็ยังมีอีกหลากหลายรายได้ค่ะซึ่งอาจารย์จะมีสอนอยู่ในคอร์สออนไลน์ค่ะนะคะว่าคุณจะสร้างรายได้จากอาชีพหมอดูมีอะไรบ้างค่ะนะคะใครสนใจก็สามารถกดเข้าไปดูรายละเอียดคอร์สออนไลน์ที่ใต้คลิปนี้ได้ค่ะสำหรับคลิปในวันนี้คงจะแบ่งปันเพียงเท่านี้ก่อนนะคะสวัสดีทุกท่านค่ะ